ตื่นเต้นมากตั้งแต่ตอนที่เห็นว่าจะมีการเปิดตัว Madone Gen 8
เห็นแล้วรู้เลย Trek Madone แน่นอน
สวยเกินคาดเลยครับ
ไม่รู้ว่าเหมือนในข่าวหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าตอนนี้กระเป๋าตังค์มันสั่นมากๆเลยครับ
ได้มาเห็นของจริงวันนี้คือมันว้าวไปหมดทุกอย่างเลย มันตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะ
ประทับใจมาก
ทาง Trek เนี่ยมีพัฒนาเรื่อง product ตลอดเวลานะครับ
ทรงมันแบบมันเซ็กซี่ มันพูดไม่ถูก คือมันสวยมากเลยค่ะ
Madone กับ eMona รวมกันเป็น Madone แล้วก็แบบเป็นทั้ง aero แล้วก็เป็นทั้ง all round ในคันเดียวเนี่ย
เฟรมหนึ่งตัวสามารถขี่ได้ทั้งขึ้นเขาและทางเรียบมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก
ผมว่าดีเลยเพราะว่าจริงๆแล้วออกมาก็ยังสวยซิ่งอยู่ด้วย
เฟรมมีความโดดเด่นครับ น้ำหนักลดไปตั้ง 300 กรัม ถูกใจสำหรับสายไล่เบาครับ
บางวันเราอยากจะไปไต่เขา บางวันเราอยากจะซิ่งอยู่ Skylane อะไรเงี้ย มันครอบคลุมแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับนักปั่นจักรยานที่แบบไปหลายที่แบบหมีมากเลยนะคะ
ก็ดีนะครับ คือเวลาเราหยิบออกไปปุ๊บเนี่ยไม่ต้องคิดมาก
หมีว่าจักรยานคันเดียวอ่ะมันสามารถตอบโจทย์ได้ทุกอย่างแบบเนี้ยเอ้ยใช่ละ Trek อ่ะคือมาถูกทางละ
ชอบที่สุดก็คือตรง ISO Flow ตรงด้านหลังครับ มีเอกลักษณ์มาก
พอลมมันผ่านไปทุบเนี่ยมันผ่านไปเร็วมาก
รู้สึกสวยกว่าเดิมเยอะเลยครับ
สำหรับสีที่แบบไฮไลท์ที่สุดแล้วก็สมการรอคอยที่สุดเลยนะคะ แน่นอนว่าต้องเป็นสี Interstellar นะคะ
ว้าวจริง
คือแบบทุกคนไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาทำได้ยังไงกับการที่ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนมุมมองไปยืนตรงไหนนะคะ หรือว่าอยู่ภายใต้แสงอะไรอะจักรยานมันเปลี่ยนสีตลอดเลย สวยมากๆ อยากให้ทุกคนมาเห็นของจริงค่ะ
ยืนดูเดินไปเดินมาดูไม่มีเบื่อเลย
สีตัวจริงสวยกว่าในรูปเยอะ
สีทีมก็ชอบครับ แต่ชอบสีขาวเป็นพิเศษมากกว่า
คือมันเป็นรถที่แบบว่ามัน perfect มาก
อยากเป็นเจ้าของครับ
ว่าสีมันเงาแล้วมันดูเป็นโครเมียมแล้วมันแบบมันดูแบบ Interstellar จริงๆอะครับผมมันดูอวกาศมากๆเลยครับ
ต้องมีไว้สักคันครับ
อยากได้อะ อย่างที่ Trek บอกไว้นะคะ there's only one แค่จักรยานคันเดียวก็สามารถไปได้ทุกที่แล้วนะคะ